ค่ะสำหรับ Weekly ของในอาทิตย์นี้นะคะ ก็อัปเดตเรื่องกล่าวๆก่อนก็เป็นเรื่อง Book Update นะก็อัปเดตของ บทที่ 13 ให้แล้วนะคะ อัปโหลดแล้วก็ส่งเมลแยกให้พี่ก๊อฟเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนเรื่องกทรถ SLK ค่ะ ก็แนทตั้งเรื่องแล้วค่ะว่าเป็นวันจันทร์หน้าก็จะเริ่มรวบรวมทุกหมวดนะคะแนทคิดว่าน่าจะรอถึงประมาณสัก1อาทิตย์นะคะ รวบรวมอาจจะมีแบบหมวดเพิ่มเติมที่เขาอาจจะแบบอัปเดตช่วงท้ายๆ week หรือเปล่านะก็ไม่แน่ใจ แต่เดี๋ยวยังไงแนทคิดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเพื่อที่จะรอดูค่ะว่าร้านต่างๆเขามีหมวดไหนออกมาเปิดขายบ้างค่ะ เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องของหนังสือที่ฝากซื้อก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ก็คือยังคุยกับทางร้าน CX เขาก็ยังบอกว่าสำนักพิมพ์ยังตีกลับยังไม่ปล่อยออกมานะคะ ก็ยังจองเขาไว้อยู่ค่ะ แต่ก็จะพยายามดูจากร้านหนังสืออื่นๆด้วยว่ามีเล่มมาว่ามีที่ไหนเขา ยังไม่ดึงกลับไปบ้างนะคะ ก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็จะดูเองค่ะ เพราะว่าถ้าให้พี่ตั้มไปดูเนี่ยก็อาจจะเสียเวลาเขาได้ค่ะ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของซ่อม CCTV ก็เดี๋ยวเรื่องนี้นะรอพี่ก๊อฟกลับมาจากอุดรกันแล้วกันค่ะ เพราะว่าเห็นพี่ก๊อฟส่งตัวที่เป็น barter มาด้วยสำหรับกล้อง CCTV นะคะ ก็เดี๋ยวลองดูแล้วก็ตรวจสอบดูค่ะ เรื่องราคาเรื่องอะไร แล้วก็เราคงได้เคาะกันค่ะ ช่วงอาทิตย์หลังจากอุดร เรื่องต่อไปเป็นเรื่องสั่งตัดสูทก็เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวรอพี่ก๊อฟกลับมาแล้วก็จะบุ๊กวันนะคะ ให้เขากลับให้เขามาวัดตัวแล้วก็รับเสื้อตัวอย่างไปด้วยค่ะ